สวัสดีครับบ่าวดินขอสวัสดี เอฟ ซี ช่วงเช้าๆนะครับผม มื้อนี้นะครับ อยู่บ้านครับบ่าวดินบ่ได้เข้าป่ามันแซงครับตื่นแต่เช้าแล้วก็ดังไฟฝิงนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งคุณยายทองเก็บบักขามครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ให้ให้สร้างเพิ่นมาเอาต้นขามลงนะครับเพราะว่าฮอดหน้าฝนแล้วอันย่านนะครับย่านฟ้านะครับ ต้นขามโบราณแต่ว่าบ่ได้โค่นต้นเพิ่นครับตัดตะกิ่งเพิ่นลงมานะครับพี่น้องครับหน่วยเพิ่นดกดกครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งคุณยายทองครับ ต้นขามใหญ่ต้นขามโบราณครับพี่น้อง บ้านน้องสร้างใหญ่อำเภอเมืองสามสิบครับบ้านของบ่าวดินบ้านบ่าวบอยครับ หนาวหนาวอากาศพี่น้อง อุ้ยปานอยู่อันเมืองนอกเอาโลดครับใกล้แน่หิมะบ่ตกครับ คุณคุณยายทองหานมาเลย <laughs> เก็บบักขามมะขาม มะขามต้นนี้เป็นมะขามหน่วยเป๋ๆใหญ่ๆครับเป็นมะขามสมปิดๆเลยครับพี่น้องปุ่น แต่ว่าเฮาบ่โค่นต้นเพิ่นนะครับก่อน บ่าวดินสิ ให้สร้างเพิ่นตัด คุณยายทองสวัสดีจ้า
จ้า เอฟ ซี จ้า
อย่าหมักจ้าจ้า
ยายเก็บบักขาม
เก็บบักขามขากะเจ็บแต่ว่าคุณยายทองบอกว่าเสียดายบักขามเนาะ
อืมที่ได้บักขามนี่แหละจังว่าเก็บ
อันบักขามโบราณ อันต้นขามนี่ โดนแล้วบอกคุณยายทองบอกให้ เอฟ ซี ฟังแหน่
โอ้ยเกิดมากับเขาก็มาเห็นอยู่นี่ล่ะ
อันนี้ที่นี่เป็นที่ของคุณยายทองนะครับ
ไอ้ที่มันต้นบ่ใหญ่มันต้นน้อยๆหนึ่งบาดนี้คนมาอยู่นี่มันก็งามขึ้นต้นใหญ่
ฮะ
ตะกี้อัน มันก็ต้นหลอนๆก็สิตายแหล่บ่ตายแหล่คนมาอยู่นี่บัดคนมาอยู่มันก็
ครับ
มีอัน เขียวจะอุ้มขึ้นมัน
เป็นต้นขามโบราณนะครับตั้งแต่
อืม
น้อยๆคุณยายทองเกิดมาก็เห็นโลดนะครับ เป็นทีมูลทีมั่งทีมรดกจากพ่อจากแม่อ่าทอดมาฮอดรุ่นของคุณยายทองคุณยายทองก็คือแม่ของบ่าวดินนี่แหละครับแต่ว่าบ่าวดินก็เอิ้นคุณยายทอง
อืม
แต่บัดที่นี้นะครับมันต้นใหญ่เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
มันต้นใหญ่นะครับ บ่าวดินกับบ่าวบอยก็เลยให้ให้สร้างนะครับให้น้องงึมนะครับน้องงึมที่เคยไปเก็บเห็ดนำบ่าวดินนะครับเพิ่นเป็นสร้าง เอางาเพิ่นลงนะครับพี่น้องแต่งกิ่งแต่งก้านเพิ่นลง แต่ว่าเฮาบ่โค่นต้นเพิ่นนะครับเพราะว่าโบราณเพิ่นว่าผู้ใดบ้านใด มีต้นขามอยู่นำเฮียนนำซ่านเพิ่น จะเป็นมงคลนะครับ จะเป็นมงคลจะเป็นสิริมงคล นะครับเป็นความเชื่อของโบราณนะครับแต่ว่าบ่าวดินครับ บ่าวบอยก็บ่ให้เพิ่นเอาลงนะครับพี่น้อง เอาโค่นต้นเพิ่นยังคงรักษาโค่นต้นเพิ่นไว้เดี๋ยวเพิ่นก็สิ ปลงใหม่เดี๋ยวมันก็สิแตกกิ่งแตกก้านออกครับพี่น้องแต่ว่าเฮาแต่งแต่กิ่งที่เพิ่นสูงๆนะครับเพราะว่าย่านฟ้าข้างล่างมันเป็นคอกงัวนะครับพี่น้อง นี่ครับ อันซุ่มเป็นกิ่งก้านเนี่ยงาน้อยๆนี่ครับ งาน้อยๆเขาก็จะไว้เฮ็ดถ่านนะครับ เพิ่นว่าถ่านไม้ขามนี่กล้าดีนะครับแล้วก็เพิ่นเป็นไม้เนื้อแข็งเนื้อแก่น ขนาดกิ่งน้อยๆเพิ่นก็บ่ ไอ้ขาดง่ายๆเด้ครับพี่น้องครับ เหนียวครับ ครับ ยายทองเก็บหน่วย หน่วยบักขาม กับบ่าวบอยบ่าวบอยสวัสดีครับแน่ เห็นแต่หลังพักไว้พักไว้
สวัสดีครับ
โอ้ใส่คุณยายทองเอา เดหน่วยให้พี่น้องเบิ่งแน่ สมัยก่อนมันแฮงเปใหญ่กว่านี้เนาะแม่
อืมอ่ะ
คุณน่ะ
มันหน่วยงามเนื้อหลาย
บักขามสม
ในใหญ่
โบราณนะครับสม
เส้นเดียวสมมติ
สม
เต็ม
ใส่กับข้าวก็แซ่บครับปรุงอาหาร
ล่ะ
ต้มยำต้มส้มปลาแซ่บเบิดพี่น้อง
เก็บเอาก็เสียดายตัวละ
คุณ
มันมีขายสิ
เก็บไว้
เก็บไว้หล่อนหล่อนเอาเนื้อมันไปพี่น้อง
ครับ
อันนี้มันไว้ใส่
เอาเนื้อมันไว้สิใส่ปรุงอาหารครับ เหลืออยู่บ่กี่กิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิมา เดี๋ยวสร้างเพิ่นก็สิมาเอาลงให้ครับ หนาวหนาวพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านบ่าวดินกับบ่าวบอยบ่าวโจรนะครับอยู่ทุ่งนา อันนี้บ่าวดินเอามันมาปลูกนะครับมันของ มันมันของแม่สีนะครับมันของแม่สีพ่อไม่ ขอหยอดน้ำเพิ่น มาปลูก กะของเจ้าของนำครับร่วมร่วมกันนะครับ เอาปลูกไว้เอาพันธุ์เพิ่นครับเพิ่นว่ามันมันเหลืองมันแก้วบ้านเฮาครับ มองกันก็เป็นกระท่อม มื้อนี้เพิ่นก็สิมาเอาลงให้อีกครับต้นกิกอยู่พูนครับ มันสูงครับพี่น้อง มันสูงและย่านฟ้านะครับอันตรายนะครับยามเป็นฟ้าเป็นพายุมานะครับ อันนี้เฮาแต่ว่าเฮาบ่คนคนคนต้นเพิ่นออกนะครับพี่น้อง บ่ได้ทำลายเพิ่นบ่ได้บ่ได้เอาต้นเพิ่นออกแค่ตัดเอาแต่กิ่งก้านที่มันสูงเกินไปนะครับเอาออก พุ่นละหน่วยมันยังเหลืออยู่ ก้านน้อยๆแนวนี้นะครับมันแห้งบ่าวดินก็สิมาคอนเอานะครับคอนไปไว้อ้อยไฟนะครับ หน่วยดิบก็มีพี่น้อง หน่วยดิบก็มีหน่วยดิบก็มีบรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าครับ คุณยายทองเสียดายครับว่าเสียดายเสียดาย
ใส่หลายบ่ได้บักขามสีสมแห้ง
สมเนาะ สมแบบแห้งอีหลีเนาะคุณยายคุณยายทองเอาแม่ คุณยายท้องหนาวปวดเป็นกระดูกกระเดี่ยว
หนาวอีหลีแล้วเย็นก็เย็นมันสิย่างไหลยามมื้อเช้า
อื ม
ว่ามัน อิหยังก็ลวก
ผ้าห่มมีขนใครแน่เนาะผ้าห่มก็บ่มีขน ก็หนาวผ้าห่มก็เย็นเย็น
เย็นแล้วม่วนบ่มีขน อันนี้แบบบ่ซื้อให้มันก็อุ่นอยู่เดะล่ะ
บ่าวบอยก็ซื้อให้ยายทองอยู่ครับ
อืม
ให้พื้นใหญ่ๆ
มันสามคืนถึง
อีเด้อีแม่จะบ่เห็นพุ่นน่ะอยู่ข้างในมันมีแต่หน่วยใหญ่
นี่ล่ะข้างในนี่แหละมันไปบ่ได้ที่มันบริอยู่จากเลยสิมัน
พุ่นน่ะ เออเก็บเอาแต่แค่อัน
เดี๋ยวให้เขามาเก็บเอาก็ได้
อืม
เอาออกนี่มันก็หล่นอยู่ในนีู่
พ นเต็มหนึ่ง
งาละงาอยู่ทางที่ละจังว่าอันว่าให้ว่าไอ้มันขึ้นมัน จักรยานมัน
ได้สองคุแล้วพี่น้องมันเข้าไปเก็บบ่ทันได้ ใส่คุณยายทอง
นี่เลยจ้ะ แต่ละคู่
หนาวคัก
คู่ที่
ต้นน้ำ
ง่ายๆมัน
เก็บได้เต็มคุสองคุแล้วพี่น้องมึงเนี่ย มะขามส้มมะขามส้ม มะขามส้มโบราณนะครับหายากในต้นมะขามนะครับ
เขาก็เก็บเอา
แต่งกิ่งแต่งก้านเพิ่นออกพี่น้อง ได้ทั้งเม็ดได้ทั้งเนื้อเม็ดมันเท่ากับไปขัว ขัวกินยำเล่นแถบแซ่บพี่น้อง โลนกองเก่งเพ่งพี่น้องครับ
ลงไปเลย
นั่นล่ะ หน่วยเพิ่น ก็เลยพากันเก็บเอาครับ เอาเนื้อมันไปไว้ คุณยายทองกำลังเก็บ เนื้อมะขามเราเอาไปหลอนในออกครับแกะเอาในออกเราก็เอาเนื้อเก็บไว้ ครับนี่ เอ้ยเนื้อ เต็มตัว เอาเข่งเป็นยังมาใส่ไว้คุณยายทอง เอาเข่งมาใส่
เก็บตัวนี้ก็ให้เขามาเก็บ เก็บแล้วไงก็คือ
เนื้อเพิ่นหลายหลายครับบักขามต้นนี้ เนื้อเพิ่นหลายคุณยายทองนะ
อืม
สมัยก่อนแฮงงามกว่านี้ครับเพิ่นหน่วยจะใหญ่ หน่วยใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ
ต้องเก็บเอาซะ เอานี้มาเบิดแบบที่โอนอยู่ทางไหน
หลายมันหลายหลายเขาก็เอาซ้ำเขาเอาได้นะ ใส่ไว้ใส่อะยามจำเป็นบ่มีครับพี่น้องผมไปซื้อก็ แพง สิบบาทได้นิดเดียวนึงครับ อันนี้ก็ต้นของเราเองนะครับ บ่ได้ปลูกยากมันเกิดแต่โบราณนะครับ นี่ครับงาตัดลงมาครับ
มันเน่าอยู่มันอยู่
อือ หนาวไปไสก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยพึ่งแม่มีแต่หน่วยใหญ่ฟังนี่แม่
อืม
ทุ่งไร่ทุ่งนา
เขาเขาเขามาเก็บ
บ่าวดินก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายเด้อครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ลมหนาวรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องครับ คุณน่ะซุ่มนี้ตัวน้อยใหญ่ๆ
ลูกผู้นั่นมาเทใส่นี่เนี่ย
เออบัดนี้จะเอามาเทดอก เก็บเอาตัวซุ่มน้อยใหญ่นี่แม่
แค่ แค่ไปเอาไว้ให้
เออแล้วสิแก่เอาไปไว้ให้มองหันละค่อยหลอนในมือละเล็กละน้อย อู้มันกระเด็นมาไกลตัวนะ
บ่เห็นว่ามันส่งเกิดให้
นี่พี่น้องครับ โอ้ยงามงามเลย ไอ้ทองก็สิได้ แต่มันก็จำเป็นอีหลีนะครับยามมันก็ คนละหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง ขามสม
ก็จำเป็นจังไดมันเอา
ใส่กับข้าวกับน้ำยามมันจำเป็นก็ได้ เราเอาไปแกะในครับเอาแต่เนื้อเพิ่นออกไว้ในกระปุกเนาะแม่
อืม
แม่ เต็มมือจ้ะบ่
แห้งลูกยาก
ลูกแง่ ลมหนาวอากาศ พี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ครับบ่าวดินก็ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจฮอยดินถิ่นอีสานเด้อครับผมบ่าวบอยแดนถิ่นอีสานสาวเมฆอีสานพาเลาะลูกหลานบ้านฮอยดินฮักแพงพี่น้องผมสุขุสุขคนครับดอกม่วงหน่อยก็กำลังเกิดครับพี่น้อง อุลลมครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ